สวัสดีครับ แฟนเพจ ไทแลนด์ ออนทัวร์ วันนี้ก็ออกมาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะครับเนาะ ตามวิถีชนบท มื้อนี้ก็หยุดงาน หนึ่งวันเนาะครับเนาะบ่ค่อยสบาย ก็เลยตกมาตอนเย็นก็เลยออกมา หาใส่ปูใส่ปลา หาอาหารกินแลงก่อนครับพี่น้องมื้อนี้ มาใส่เอ่อประมาณอาทิตย์ก่อนนะคือว่าหมานอยู่ได้ครับอยู่ในนี่ คือเก่าละครับ มาใส่กับเสี่ยเต่าคือเก่าอะล่ะ เพิ่นมาหาปลา ปลาเลียหลอนี่แหละครับบ่ได้แม่นปลาปากแดงดอก เพิ่นมักใส่ เอ่อเบ็ดใส่ขอดอกเพิ่นผู้นี้เพิ่นมักหาอยู่หากิน บรรยากาศกำลังดีครับ ช่วงประมาณ สี่โมงแลง สี่โมงกว่าๆหน่อยนึง ใส่แถวริมคลอง สาธารณะ มาติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามื้ออื่นช่วงประมาณ ตอนเช้าๆพู้นแหละสิมานหรือบ่มานกะ มื้อนี้ก็อากาศก็ บ่ค่อยร้อนปานใดครับ น่าสิประมาณ สามสิบห้า องศาได้ในจังหวัดเพชรบุรีเนาะครับเนาะ ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วโอ้ยเบิ่งแหน่พู้ ดอกคูณกำลังบานครับพี่น้อง บรรยากาศริมคลองชนบทบ้านเฮา ก็ส่ำบ้านเฮานี่แหละครับ มาอยู่หึงแล้วครับ จังหวัดเพชรบุรีก็ เดือนหน้าก็สิได้เข้ากรุงเทพแล้วเด้อครับนี่ เพราะว่าเมษาแล้ว ปูปลาสิหลายอยู่ครับ เมื่อนั้นมาใส่เอ่อตรงคลองสาธารณะตรงนี้ โอ้ได้ปลาหลายอยู่ได้ครับพี่น้องเอ้ยหมานอยู่ได้เมื่อนะ ได้ปลาเกือบสองโลอุ้ยปลาบ้อนครับปลาบ้อนพี่น้องเห็นอยู่บ่ปลาบ้อนพุ ปลาตัวปลาบ้อนโอ้ยอ่อนซอนเด้ ปลาข้าวหรือปลาอย่างน้อพี่น้อง เอ้า มันมานครับมื้อนี้มันมาน คือปลาบ้อนตัวใหญ่แท้นี่ ปลาเต็มลำคักๆแล้วตอนแรกนี่พี่น้องเอ้ย อืม เก็บภาพแล้วครับนี่ครับบรรยากาศ คลองสาธารณะเนาะครับเนาะ โอ้ยดอกคูณกำลังบานครับช่วงสงกรานต์แล้ว หาเบิ่งยากเด้อครับดอกคูณนี่ สมัยซุมื้อนี่แทบสิบ่เห็นแล้วแทบสิบ่มีไผปลูกแล้วคำบ่ตาม บ้านนอกบ้านเฮา ใส่ปูใส่ปลานี่แหละครับค่ำมาแลงมาก็ เป็นกิจวัตรประจำวันดอกใส่ไปกับบ่ได้กินดอกครับบางเทื่อก็ใส่ไปก็ให้คนรอบข้าง ให้คนข้างห้องให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนั่นแหละครับ แต่เฮ็ดจั่งใดมันอยู่ห้องบ่เป็นเพิ่นมักหาอยู่หากินครับเพิ่นคนผู้นี้ เมื่อใดเพิ่นบ่ได้มาหาอยู่หากินแล้วเพิ่นนอนก็บ่หลับเพิ่นเว้ากระซับกระส่าย เสี่ยเต่าเนาะครับเนาะ นายฮ้อยเพิ่นอันนี้ นายฮ้อยหาปลาจับปูจับปลาโอ้คลองสาธารณะพี่น้องน้ำใส ทุก เบิ่งน้ำเนี่ย ช่วงแรงๆเนาะครับเนาะ สี่ห้าโมงเป็นคลองสาธารณะครับโอ้ยดอกคูณพี่น้องเอ้ยสองต้นนี้ เบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้ยเป็นตาอ่อนซอนเนาะ ดอกคูณเหลืองอาราม ตคือมาคักแท้อันนี้ ก็มาติดตามเบิ่งช่วงมื้อ ตอนเช้าพู้นแหละประมาณ เอ่อหกโมงกว่าๆก็สิมาเก็บมองครับภาษาบ้านเฮาก็สิมายามเบิ่ง ว่ามันสิหมานหรือบ่หมาน แต่ส่วนมากมาก็ ยามเบิ่งแต่ละรอบก็บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังดอกครับ การหาอยู่หากินหาปูหาปลานี่ก็หมานอยู่ยืนหนึ่งอยู่ บรรยากาศช่วงแลงๆเนาะครับเนาะโอ้หาอยู่หากินแบบนี้ก็คิดฮอดบ้าน ชนบทบ้านเฮาเนาะครับเนาะค่ำมาแลงมาก็บ่มีหยังเฮ็ดก็หาอยู่หากินนี่แล้ว พ่อแม่เพิ่นพาหาอยู่หากินมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ครับเป็นวิถีชาวบ้านเป็นวิถีชนบท มาอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ยังได้หาอยู่หากินคือเก่าครับ คำบ่หาก็จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับเวลามันว่างเนาะ หาไปแล้วก็แช่ใส่ตู้เย็นไว้ บางเทื่อก็บ่มีคนกินเด้อครับ บางเทื่อก็ให้คนเนี่ย แต่เฮ็ดจั่งใดล่ะนายฮ้อยเพิ่นเพิ่นอยากมาหาปูหาปลา เมื่อใดเพิ่นบ่ได้มานี่เพิ่นก็นอนบ่หลับแหล้วครับ คิดอยู่หั่นแหล้วโอ้ยมื้ออื่นนี่สิไป ใส่มองทางใดน้อสิไปหาปูหาปลาทางใดน้อพู้นนายฮ้อยเพิ่นคิด บ่ธรรมดาเด้ครับอยากเป็นนักอยู่นายฮ้อยเพิ่น อืมวิถีเพิ่น มักหาอยู่หากินแบบนี้ล่ะ ขี้ดื้อแน่ครับนายฮ้อยเพิ่นนี่บ่ได้ขี้ดื้อแนวอื่นดอกขี้ดื้อหาอยู่หากิน หนูปากแดงปลาปากแดงเพิ่นแฮ่งมักเด้อนายฮ้อยเพิ่น ดึกดื่นเที่ยงคืนนี่ติแต่เมียบ่เผลอเนาะเว้าไกลหูเมียเพิ่นเนาะครับเนาะ เว้าเพิ่นนายฮ้อย หาปูหาปลา เพิ่นผู้นี้อยากดื้อแนวนึงเด้อครับเด้อ อยากดื้อหาอยู่หากินอยากดื้อ หาปูหาปลา ส่วนมากก็สิเป็นปลาปากแดง เออยามนี้ก็เป็นปลาปากแดงละ อีกยามนึงยามใส่หนูใส่ในก็สิเป็นหนูปากแดงนั่นล่ะเพิ่นมักไปเพิ่นน่ะ ข้ออ้างเพิ่นน่ะมีดอกสารพัดครับ กับเมียเพิ่นจับได้แล้วก็โอ้ยหัวหยิ่งไปพุ่นละพี่น้องเอ้ยอยากให้มาเห็น คลองสาธารณะเด้อครับนี่ไผสิมาใส่ก็มาใส่เด้อครับจะ รู้สึกว่าปลาหลายอยู่ได้ครับปลาหลายคลองสาธารณะอยู่นี่ ปลาสีมันมันสิเป็นปลาขาวดอกครับพี่น้องปลาหลายส่วนมากเป็นปลาขาวกับเป็นปลากดเป็นปลาสะแงงหลายอยู่ครับคลองนี่ กะมาใส่แต่ละรอบกะประมาณกิโลกว่าๆบ่ขาดดอกครับ ปูปลาหน้าเหนียวเนาะครับเนาะ โลสองโลมาใส่แต่เทื่อบ่มีขาดดอกครับ มานอยู่มาใส่แต่ละรอบกับพี่น้อง กะ อี พี นี่ก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อบ่เว้าหลายยายห้างแล้ว สิหาปูหาปลาซอยเพิ่นก่อน นายห้อยเพิ่นคือ ตาเขียวใส่แล้ว ทรงเบิ่งนี่ทรงสิเมื่อยแล้ว เอ้าสบายดีพี่น้องส่ำนี้ก่อน อี พี นี้ไว้เจอ อี พี หน้าเด้อ